สวัสดีครับ ผมเด็กชายคธาธร รื่นภิรมย์นักเรียนชั้นม สองทับสอง เลขที่ สาม เรียกชื่อเล่นชื่อว่าออกัสครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมผมมาที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ครับผม ซึ่งที่นี่นั้นเป็นสถานที่รวมแหล่งเกี่ยวกับเรื่องของทั้งทฤษฎีต่างๆเกี่ยวกับเรื่องไม่ว่าจะคณิตศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์หรืออะไรก็ตามนะครับผมที่นี่มีหมดครับผม ซึ่งที่นี่ที่ผมมาโชว์สถานนี้นะครับผม เป็นกับของเรือ Energy for Life หรือเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานนะครับผมผมนะ เราเข้ามา ตรงนี้นะครับผมจะอธิบายกับเรื่องของพวกวิธีการต่างๆ แล้วก็ประวัติของพวกคนที่เกี่ยวข้องในด้านสายนี้ครับผมตั้งแต่พวกนิโคลัสเทสลาต่างๆหรือจะเป็นไมเคิลฟาราเดย์ก็ได้ครับผมหรือโทมัสเอลวาเอดิสันก็มีนะครับผม คราวนี้ต่อไป อันนี้จะเป็นอธิบายกับเรื่องของบิลค่าไฟว่าความหมายเนี่ยของมันคืออะไรใช้ค่าไฟฟ้าผันแปรเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ทำไมถึงมันอยู่ตรงนี้นะครับผม อันนี้ เกี่ยวเรื่องของการแปลงพวกพลังงานนะผมจากพวกพลังงานแสงอะไรอย่างนี้นะครับผมให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้า โดยที่ต่อไปนะครับผมเราจะมีเป็นเรื่องของโซลาร์เซลล์เนาะ นี่ครับผมตัว solar energy ผมหรือพลังงานแสงอาทิตย์เนาะอ๋อซึ่งเราเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวแผงโซลาร์เซลล์ในการแปลงพวกพลังงานพวกนี้นะผม ซึ่งมาอยู่ทางนี้ครับ ตามนี้ คราวนี้ตรงที่มีมีก็จะอธิบายกับเรื่องของผลึกเนาะมีผลึกแบบไหนบ้างผลึกเดียวผลึกรวมผลึกแบบแผ่นบางอ่ะ อันนี้จะเป็นเหมือนกับเป็น แบบจำลองเล็กๆของตัวเมืองเนาะว่าเออเนี่ยนะตัว Smart City พลังงานไอตัวเมืองที่แบบว่าประหยัดพลังงานใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่แบบพวกประหยัดพลังงานเนี่ยสามารถเป็นอะไรได้บ้างอ่ะเช่นนี่คือส่วนของห้องนั่งเล่นเนาะ อ๋อเราจะมีเป็นตัวอะไร แอล อี ดี ที วี เพราะว่าอะไร ตัวจอ แอล อี ดี ตัวเนี้ยใช้ไฟน้อยกว่า หรือตัวพัดลมอ่ะพัดลมเนี่ยจะช่วยประหยัดไฟมากกว่าแอร์อย่างนี้หรือตัวแล็ปท็อปที่อยู่ตรงนี้ ช่วยประหยัดไฟมากกว่าคอมพิวเตอร์เอาง่ายๆคือเราพยายามจะเหมือนกับว่าปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตของเราให้ใช้พลังงานไฟฟ้าน้อยลงครับและมันก็จบแค่นี้นะครับผม เราต้องขอบคุณกันนะผมที่เป็นตากล้องที่สุดยอดมาผมแล้วก็สมาชิกกลุ่มของผมอีกคนนึงครับผมหรือปิงนะครับผมเด็กชาย ชยานนท์เจริญไพบูลย์กิจเนาะแล้วก็เด็กชายกันราชวงศ์ที่คอยช่วยกันด้วยนะครับผม เลขที่
สิบห้า
และ
ยี่สิบ
แล้วขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ